Sure. Oh my God, I'm a lucky man.
Dad,
Yep.
you know I'm a lucky girl because every day I get anything I want.
<laughs> You have no idea how lucky you are.
Well, I do actually.
Let's see if they have some good food.
และนี่นะคะเราก็จะมากันทุกเช้าเลย ถ้าเราพักอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ก่อนเข้าบริษัทนะคะ เราก็จะมาที่อเมซอนนะคะ สาขา เสาสูงนะคะ อยู่ ปั๊มปตท.เสาสูงนะคะ บ่อวิน ซึ่งจะอยู่ที่ติดกับถนน อยู่ริมถนนสาย สามสามหนึ่งอะค่ะ คือเราโชคดีมากที่เราอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เราจะบอกว่าเขาตกแต่งได้เลิศมากๆ ถ้าใครนะคะ ชอบการถ่ายรูปรีวิวนะคะ แนะนำเลยสาขานี้เนาะ เหมือนเราหลงเข้ามาในแดนตุรกี แดนแขก หรือว่าอินเดียอะไรอย่างนี้ค่ะ คือทุกมุมคือหลายมุมมาก ทั้งซ้ายขวานะคะ ด้านหน้าด้าน คือแบบ สวยจริงๆอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อปลานะคะ บ่อปลาคาร์ฟ แล้วก็เนี่ยค่ะจะมีหลายๆห้องมากๆเลย มีแบบ โหเห็นแล้วเราแบบทึ่งอะ คือไม่ได้มาสองปีคือทึ่งมาก ด้านในมีรถด้วยนะคะ รถแวนแบบรุ่นเก่าๆเนาะ คือเนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบการรีวิวกุ้งแนะนำเลยเนาะ ซึ่งกุ้งกับน้องแมทแล้วก็คุณพอนะคะ เรานะคะมาปตท.แห่งนี้นะคะ สาขานี้ตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจถ่ายรูปสวยๆนะคะ แบบวินเทจ แบบสไตล์แขกๆ แบบสไตล์แบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ
And that bench, um, also that bench too. And that picture on there, and there too. Okay? Okay, Mika?
โอเคค่ะ
หลังจากที่เราไปอเมซอนแล้วนะคะ ติดๆกันนะคะ ก็จะมีร้านข้าวราดแกงค่ะ ซึ่งเราก็จะมากันประจำเลย จริงๆอ่ะเราจะทานอีก อีกร้านหนึ่งก็คือเป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะปิดไปประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะมีขนมแบบขายเยอะแยะมากเลย เป็นขนมไทย
อะไร อุ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวแม่แกะให้ นี่ อันนี้อะไรคะ ขนมอะไรคะ
Come on, boy.
ขนมถ้วย <laughs> Remember that, right? เปิดได้ไหม
Healthy. Open the steak out.
Told Daddy what is it? ขนม
Come on, toy.
ขนมถ้วย
และอาหารเช้าของกุ้งตลอด หก ปีนี้นะคะ ก็จะซ้ำเดิมๆเลยค่ะ ก็จะของกุ้งเนี่ยก็จะเป็นเย็นตาโฟนะคะ คุณพ่อเนี่ยจะเป็นข้าวไข่เจียว ส่วนแมดดี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ไม่ใส่ไก่นะคะ ใส่เลือดหรือไม่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ นี่จะเป็นเมนูซ้ำของพวกเราทุกๆวันเลยค่ะ อันนี้ดีกว่า สีม่วง <laughs> เจแดน ทีนี้ก็จะตก เป็นของกี้ ไม่รู้กี้ชอบป่ะ มันหวานนะจ๊ะ มีกระเป๋ามาฝากสองสาว มีสองสาวสีอะไรคะ ตกเป่ายิงฉุบไหม
สีดำมีแล้วอ่ะ
ใช่ไหม อันนี้ของพิมพ์ค่ะ สองสาวนั้นเขาได้น้ำหอม ด้านข้างโรงงานนะคะ กุ้งก็ให้พนักงานนำผลไม้มาลงแบบว่าทานได้ทั้งปีนะคะ ซึ่งมะม่วงเนี่ยประมาณ สองสาม ปีที่แล้วกุ้งให้ นำมาลงเยอะมากได้ทานตลอดปีเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Look, it's like a logo.
อือฮึ เครื่องสำอางอีกแล้ว ตอนนี้นั่งรอแล้วนะคะ เที่ยงคืน ไม่ ไฟเที่ยงคืนแต่ตอนนี้ห้าทุ่มสิบห้านาทีค่ะ กลับรอบนี้ไม่ค่อยมีตัวเลือกเท่าไหร่ ต้องไปต่อเครื่องที่เกาหลีตั้งเก้าชั่วโมงนะคะ ปกติเดินทางนะต่อเครื่องไม่เกินสี่ชั่วโมง ปกติอันนี้พูดถึงเวลาปกตินะคะ แต่ตั้งแต่เดินทางมาเนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่เดินทางออกนอกประเทศช่วงสองปีนะคะ ไฟไปที่ไหนก็ไม่ได้ <laughs> ต้องไปที่อินชอนอย่างเดียว เก้าชั่วโมงค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สนามบินอินชอนนะคะ ที่โซล อินชอน เกาหลีนะคะ โล่งมากเพราะว่าเรามาถึงตอนเช้าตอนนี้กี่โมงอะ แป๊บนึงตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบค่ะทุกคน ไฟล์ต่อไปของเราคือห้าโมงเย็น ฉะนั้นเราจะมีเวลาประมาณแปดชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้เราก็มีตัวเลือกอยู่สอง choice ก็คือว่า อ่า จะไปมันจะมีโรงแรมสำหรับที่เราพักได้โดยที่แบบว่าเราไม่ได้มาเกาหลีแต่ว่าช่วง transfer หรือเปลี่ยน flight แบบคนที่ flight แบบยาวๆอะค่ะ ก็ไปที่โรงแรมได้แล้วก็เหลือข้อที่สองเราก็ไปที่เลาส์ได้นะคะ ไปอาบน้ำได้เหมือนกัน ตอนนี้กำลังอยู่ นี่คือเวลากุ้งอ่าเดินทางนะ กุ้งจะแต่งตัวแบบนี้ แต่งแบบนี้เลย ก็คือกุ้งจะไม่เคยแต่งตัวแบบที่เขาแต่งกันอะที่แต่งแบบ option เยอะๆ เพราะว่าเรารู้ว่าเราเดินทางอะแล้ว flight ของเราค่อนข้างที่จะยาว ไปเมืองไทยยังไงใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ ก็เลยต้องแต่งตัวให้สบายที่สุดอย่างด้านในเนี้ย ก็จะเป็นเสื้อแบบนี้ เสื้อเสื้อชั้นในแบบแบบแบบที่ไม่มีโครงไม่มีอะไรเลยอะนิ่มๆอะค่ะ เหมือนเวลาแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ย เสื้อก็อย่างนี้เลย
We can go down and check at Gate ten.
แม่ดีแคฟูแก <laughs> เพราะว่าเราต้องนอนไปเลยอะค่ะ ก็เลยแบบว่าแต่งตัวให้สบายที่สุด แต่ตอนนี้เรากำลังจะคิดว่าจะทำอะไรกันดีแปดชั่วโมงนะคะ คือจริงๆนะ ปกติเวลาเรามาเราไม่ค่อยได้มาที่เกาหลีเวลาเราเปลี่ยนเครื่องอะค่ะ เราไปกันที่ไม่ปักกิ่งก็ฮ่องกงแฟรงก์เฟิร์ต
Okay.
นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ลงมาที่นี่ จะบอกว่าสนามบินทันสมัยมากค่ะทุกคน สนามบินเขาทันสมัยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ระหว่างทางเดินมีแบบหุ่นยนต์ด้วยนะคอยให้ข้อมูล แบบหุ่นยนต์ก็เดินไปเรื่อยๆอะเพราะว่าน่าจะเขาจัดโอลิมปิกหรือเปล่าช่วงนั้นอะเขาก็เลย develop ใหม่แบบเยอะมาก นี่เข้ามาเลาส์ด้านในนะคะ เป็นห้องรับรอง
There's those little cubby holes here.
Just ask me and I'll ask my mom. Okay? So I just wanted to say, do you want to make a dog bowl this time?
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบิน ตอนนี้คือจะบอกว่ายังไม่หิว อะไรเลย
I was kind of safe.
คุณพ่อไปหาอะไรทานแล้วอะแต่กุ้งมานอนอยู่ในนี้ คือสนามบินที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ private มากๆเลยค่ะ คือแบบเขาจะมีโต๊ะเดี๋ยวนะ ฝั่งนั้นอะข้างนอกใช่ไหม ก็จะมีแบบเหมือนห้องเล็กๆให้แบบรอพักอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างใน ปกติก็ไม่ค่อยได้มาใช้ห้องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้รอนานๆเนี่ยแต่วันนั้นคือนานมากคือแบบเจ็ดแปดเก้าชั่วโมงนะคะ คือเหนื่อยมาก ไม่ได้คุยกับใครเลย แม่ไม่รู้เลยนะตอนบินตอนออกมาก็ยังไม่ได้บอกแม่เลยนะว่าแบบ <laughs> ว่าออกมาแล้วเนี่ย เออ แล้วเมื่อคืนออกมาดึกด้วยค่ะ ออกจากโรงแรมประมาณทุ่มครึ่ง แล้วก็ เออถึงสนามบินประมาณเกือบสามทุ่ม แล้วก็เครื่องออกอะค่ะเที่ยงคืน มาถึงเกาหลีก็ประมาณหกโมงเช้า อันนี้คือแบบเหนื่อยมันขนาดนอนนะ ยังแบบไม่รู้สิมัน มันเดินทางอ่ะ แล้วเนี่ยต้องรออีกเก้าชั่วโมงถึงจะ ถึงจะเดินทางต่อไปแคนาดาวันนี้ก็เลย รอนอนยาวๆเลยค่ะ นอนไปตอนแปดโมงนะคะก็บอกว่ากุ้งตื่นมาบ่ายโมง คุณเริ่มหายแล้ว แล้วก็ตอนนี้คุณพ่อกับแดดดี้นะคะ ไปเดินช้อปปิ้ง คือกุ้งนอนแบบไม่รู้เรื่องเลยเหนื่อย นี่ตอนนี้มีอันนี้ค่ะ ความหิวนะคะ ไปได้มาไม่รู้อร่อยหรือเปล่าของเกาหลี มันมีสีแดงกับสีขาวแล้วเอาสีแดงเพราะว่าคิดว่ามันต้องเผ็ดแน่ๆ เรื่องตลกคือ ระหว่างนอนอยู่นะคะ ก็จะมี ห้องข้างๆ ห้องข้างๆค่ะ ร้องเพลงแบบดังมาก จนเราแบบ เอ๊ะ เราจะเดินไปบอกก็ดีไหม หรือว่าให้คนอื่นเดินไปแทนสักพักหนึ่ง ห้องอีกฝั่งนี้ที่อยู่ฝั่งนี้ ก็แบบว่า really oh my god แต่คนคนนี้เขาคงจะใส่หูฟังอะค่ะ เขาก็คงจะไม่ได้ยิน กุ้งก็เลยต้องอะ ยอมหลับตาไป
I'm boarding our flight. I'm so happy too.
นี่พี่แมทจัดการของเองเรียบร้อย ใส่เบาะที่นั่งผ้าห่มหมอนเรียบร้อยเองเลยค่ะ นี่คือพร้อมมากค่ะ
Hello. Hi, Marie.
What?
At the mall. I had
Yeah.
um, um I had ham and bacon when I was at the mall where you go you go you go out.
Okay, guys. Let's
ถึงโตรอนโตแล้วค่ะทุกคน อากาศสบายๆมากเลยอะเหงื่อแตกนะอยู่ข้างใน ฮัลโหล คนขับรถมาแล้วค่ะ อากาศสามองศานะคะ ไม่ไม่หนาวเท่าไหร่ แต่อากาศแบบกำลังสบายเลยอะสามองศา ข้างในคือตัวเปียกเหงื่อแตก
Jet lag family here. We're sorry about that.
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ดู นั่น
I have no idea.
ตอนนี้คือคิดถึงห้องน้ำจะอาบน้ำมาก <laughs> Your phone in your bag like it's Maddie, little Maddie, right? Oh, the little one.
Oh my God.
Thank you, Hammer.
Good seeing you always.
<laughs> ไงลูกคิดถึงบ้านเหรอคะ
I miss you.
You miss home? You miss home?
I miss you. I miss you. I miss you.
Mm.
I miss
Oh my God.
But Maddie, get shower first, you know?
I miss
Get shower first, honey.
That's what I'm gonna do.
I
I'm gonna
Get shower.
will get a shower
poop and shower.
Yeah.
after dinner.
No, no, get shower first, honey. ฝั่งนี้ละลายแล้วค่ะ เหลือ
Okay?
ก้อนอยู่ตรงนู้น
I got a headache, so I'm not like
ฮะ
I got a headache, so I'm not
คิดถึงห้องครัว <laughs> เอ้ยคิดถึงห้องนอน ตอนนี้นะคะทุกคนก็ถึงบ้านแล้วค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ลงสนามบินนะคะเอ่อคนก็ไม่เยอะพอเราลงมาปุ๊บกระเป๋าเราอะคือมารอแล้ว เพราะว่าเป็นกระเป๋าใบแรก ๆที่ออกมานะคะ แล้วก็ตอนที่เอ่อเข้า immigration ก็ง่ายก็คือใช้เครื่องได้เลย แล้วก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จสรรพแล้วก็ออกมาก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกสองด่านนะคะ เขาก็จะติดสติกเกอร์ให้ถ้าใครไม่มีสติกเกอร์เนี่ยก็คือมีปัญหา เขาจะต้องให้ไปอีกสติกเกอร์น่าจะเป็นเกี่ยวกับผลโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะว่าก่อนที่เราออกจาก ต่อเครื่องที่เกาหลีอะค่ะ เอกสารอะไรค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ ก็คือเขาจะแจ้งบอกว่ามีอันนี้ไหมมีอันนี้ไหม ขอให้ทุกคนถ้าเดินทางนะ พยายาม print hard copy ไว้ค่ะ เรามีดิจิตอลก็จริง แต่ว่าถ้า print hard copy เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะง่ายขึ้น แล้วยิ่งช่วงช่วงนี้ด้วยเนาะเกี่ยวกับ ผลโควิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปแล้วกันว่าระหว่างที่เดินทางเนี่ยมันจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็หลายๆคนที่ที่ที่รอบๆเราอะมีปัญหาอะไรบ้างยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนเพราะว่า <laughs> รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคแล้วก็เดี๋ยวแมดดี้นี่แมดดี้ เล่นขอเล่นก่อนยังไงตรงนี้ขอตัวอาบน้ำนะคะแล้วก็พักผ่อนก่อนยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะจะมาเล่าเกี่ยวกับการเดินทางให้ฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย